สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับผม เพิ่งทำงานเสร็จนะครับผม ว่างมากครับผม <coughs> นี่เมื่อกี้ไปไลฟ์ของ Pastel มา เพิ่งเสร็จนี่กำลังจะกลับบ้าน ซึ่งอีกประมาณ สิบสอง นาทีจะถึงนะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวจะไปภายใน สิบสอง นาทีนะครับผม ก็อยากมาเล่าเรื่องเดือนนี้เฉยๆว่า เดือนนี้มัน มันมีเรื่องราวมากมาย ที่เกิดขึ้น ซึ่งก็ดีใจนะ เพราะว่า มัน เรียกว่าอะไรอ่ะ มันมี ทั้งดีแล้วก็มีช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นมาเหมือนกัน รู้สึกผ่านอะไรมาเยอะดิเดือนนี้ เพราะว่าเดือนนี้ก็มีไปไอ้นี่ใช่ไหมมี Fashion Week ที่ ที่เอ่ออเมริกา แล้วก็ มีไป Fashion Week อีกอันหนึ่งของ L'Oreal ที่ เอ่อ Paris ครับ แล้วก็มีเรื่องราวชีวิตอะไรมากมายที่ให้ที่ให้ได้คิดที่ให้ได้ลองทำอะไรอย่างเงี้ยแบบ เอ่อ ก็ น่าดูง่วงเหรอ โทษที <laughs> ก็แค่อยากมาไลฟ์เฉยๆ รู้สึกไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์นานละ อืม ก็นั่นแหละ วันนี้ก็ได้เป็นการคุยเรื่องบ้านไปเลย ก็รู้สึกว่า เออ ก็ ก็ได้รู้เรื่องแบบอะไรที่ใหม่ๆ เราก็ไม่เคยรู้มาก่อน แล้วก็ได้รู้ว่าวิธีวิธีการแบบ manage เงินตัวเองทำยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็มีมีอะไร ที่เราสามารถทำได้บ้างให้ให้เรา manage ในส่วนโน้นส่วนนี้ได้อะไรเงี้ยครับ ซึ่งภูวินและโอมภวัตก็มานะครับผม <laughs> ภูวินครับ สวัสดีอินดี้นะครับ my bro หนูง่วงวะ โทษทีนะ I am so sleepy <coughs> ทุกคนทำอะไรกันอยู่อะ What are you doing นะ In English, please. So I was just talking about like how this month has been a really good one for me. I love it. And um, I've had like many experiences going to different countries, to uh, different fashion weeks. For example, like uh, Tommy Hilfiger in New York and uh, L'Oreal in Paris, and a lot of things, you know. Yeah. คุณตั้งคุณ graduate แล้วอ่ะผมดีใจกับคุณมากเลยนะ อยากไปงานมากเลยแต่ไม่ว่างว่ะ I am ซอด้วงนะ I am sorry แต่ว่า congrats นะ congrats จริงๆ ดีใจด้วยมากๆ ดีใจด้วยจริงๆเลย ไว้ไปกินข้าวกัน my bro. Do I have to explain this to you guys, man? So I just congratulated Phuwin for graduating. Yeah, it's very hard for uh, someone who's working and also studying at the same time to graduate, but Phuwin can do it. Very good. เก่งมาก my bro. <clears throat> Did you like meeting Kendall? Oh, Kendall Jenner. Oh my God, I love her so much. She's so gorgeous and she's so nice. She's so beautiful and she's so friendly. I love it. Yeah, I love it. Such a great experience. Kendall สวยมาก Kendall Kendall Jenner แบบโอ้โห ใครไปคิดว่าจะได้คุยกับเคนโดแล้วผมเป็นคนแรกของประเทศไทยที่ได้ทำอะไรแบบเนี้ย แล้วผมอ่ะคือไม่เคยสัมภาษณ์ใครมาก่อนใช่ปะเคยสัมภาษณ์แค่พอลสมิธอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันอ่ะแล้วคือแบบกับเคนโดเคนโดเจนเนอร์นี่น่าจะเป็นคนที่สองครับที่ที่ได้สัมภาษณ์แบบจริงๆจังๆนะแล้วแบบก็ตื่นเต้นมากด้วยความที่เราไม่รู้อะไรเลยไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อนไม่ไม่เคยสัมภาษณ์คนไทยไม่เคยสัมภาษณ์เลยอะ get ป่ะแต่ต้องไปสัมภาษณ์คนคนต่างชาติซึ่งภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นด้วยแล้วก็แบบคือ ด้วยความมั่นใจทางด้านการพูดเลยของเราก็ก็ไม่ได้มั่นใจมากเพราะว่า ด้วยความที่แบบผมเป็นคนพูดไปเรื่อยอะแล้วก็แบบพูดอะไรไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็มีแหละแต่ หมายถึงแบบเป็นคนที่พูดแล้วไม่รู้ว่าจะทุกคนจะจับใจความได้หรือเปล่าเนี่ยก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก แต่ก็ ก็ นั่นแหละดีใจที่ได้มีโอกาสอะไรแบบนี้ครับ Have you met Camila there? Oh yes, I met Camila as well. I met uh Clara Delevingne. She's so beautiful. Yeah. And I met uh Becky Patricia Armstrong as well. <laughs> กินข้าวยังยังไม่ได้กินเลยครับผม เดี๋ยวกำลังจะไปกินเนี่ยครับ เออแล้วเขาชมเคนโดชมชื่อผมด้วย ดีใจมาก เราลอง random คนมา มาไลฟ์ด้วยดีไหม random ใครมาดี ผมเอาคน หนึ่งนะ เฮ้ย เอาสองคนแล้วกันสองคน คนละไม่กี่นาทีแล้วกัน ใครดีอะ หนึ่งสองสามคนนี้แล้วกันเฮ้ยแป๊บนึงทุกคน request มากันมาก่อนแล้วกันนะ ใครพร้อม ก็คนที่ request มาก็น่าจะพร้อมแหละเนาะ โอเคหนึ่งสองสาม คนนี้แล้วกันเฮ้ จะมาหรือเปล่าอุ้ยมาด้วย อุ้ย สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
ซันมาค่ะ
ธันวาเหรอครับ
ซันมาค่ะ
อ๋อสั้นสั้นมาเอาหน้าอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอยู่เหรอ
เฮ้ยยัง ขอขอใส่ผ้าคลุมก่อนนิด
อ๋ออ๋อยังไม่ได้ใส่เสื้อด้วยตายแล้ว โอ้ I am sorry นะ
แป๊บหนึ่งนะ
โอเคโอเคเอ้าแล้วทำไมอยู่ เฮ้ยทำไมไม่ใส่เสื้อล่ะเนี่ย อืมเอาเอา สวัสดีครับกำแพง ว่าไงครับ คุณกำแพง
สวัสดีค่ะ
อ๋อโอ้เอะใส่อะไรเนี่ย hoodie เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อฟิลเตอร์มาแล้วฟิลเตอร์นี่โอเค อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุเท่ากันเลยยี่สิบ
อ๋อเหรอ อุ้ยเลิศมากสุดยอดสุดยอดมีอะไรจะถามผมไหมอะผมเหงาอะ
ใช่ เออ ขอกำลังใจในการสอบหน่อยได้ไหม
กำลังใจในการสอบเราจะสอบแล้วใช่ไหมช่วงนี้เอ่อ
ใช่
เอ่อขอให้สอบผ่านนะครับขอให้เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะขอให้มั่วถูกนะครับขอให้สิ่งที่อ่านไปอยู่ในสอบเยอะๆนะครับผมถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้อ่านนะครับอ่านหรือเปล่าเนี่ยได้อ่านไหมเนี่ย
อ่านเพิ่งยังไม่ได้นอนเลยวันเนี้ย
ว่าตายตายตายอ่านแล้วก็นอนด้วยนะเพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้สอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออนอนด้วยนะจ๊ะ เออโอเค
ขอบคุณนะ
very good very good เฮ้ยเป็นไรเป็นไร โอเค ไว้เจอกันนะ
โอเคค่ะ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
รักเจมส์นะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ ผมโชคดีครับ แป๊บนึง พี่ออกไปยังไงอะ พี่ออกยังไงนะ อ่านี่ไง บ๊ายบาย นี่ มาคนต่อไปเฮ้ยสนุกว่ะ เดี๋ยว นะโอเค มันทำไมมัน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 กดไม่ได้แล้ว มันกดไม่ได้แล้วอ่ะ กดไม่ได้แล้วอ่ะยังไงอ่ะ อ่ะ กดไม่ได้แหละ เออ เอออะไรเนี่ย โอเคช่างมันนั่นแหละครับคนสุดท้าย <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับใกล้ใกล้ถึงละใกล้ถึงคอนโดแล้ว see you นะครับผม บ๊ายบาย